สวัสดีครับอาร์คนะครับผม ไอเดียชุดนี้ผมอยากให้ผมมีชุดที่หาใส่ได้ทั่วไป แล้วก็ดู casual เข้าถึงง่ายมากขึ้น ใส่สบายยิ่งขึ้น แล้วก็พอมองแล้วก็ให้ความรู้สึกแตกต่างไปจากเดิมด้วย เปิดเผยมากขึ้น แต่ก็ยังมีสไตล์แล้วก็ character ความเป็นตัวผมอยู่ด้วยครับ โดยรวมไม่ได้มี reference จากไหนชัดเจนนะครับ แต่ว่าภาพในหัวผมก็อยากได้ชุดที่ใส่แล้วดูเท่เวลาขี่รถ แต่ก็ยังดูสบายๆอยู่ น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ คอนเซปต์ชุดนี้ก็คงเรียกได้ว่า เท่ได้สบายด้วยนี่นะครับผม ตอนเห็น draft แรกคือแบบโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับ แต่ผมอยากให้มีความเข้าถึงง่าย แล้วก็ดูเรียบง่ายสบายกว่านี้ แล้วก็น่าจะวาดง่ายกว่านี้ด้วย ก็เลยออกมาเป็นชุดนี้นี่เองนะครับ จะมีรายละเอียดที่ลดลงมาบ้างครับผม รู้สึกว่านี่แหละครับ ความสบายแล้วก็ความเป็นกันเอง แต่ก็ยังมีความเท่อยู่ในแบบของผมด้วย คิดว่าชุดนี้ก็สะท้อนตัวตนที่เป็นความเป็นคนสบายๆ แล้วก็ซนๆขี้เล่นของผมได้ดีเลยครับผม ก็ขอขอบคุณทางทีมงานทุกฝ่ายนะครับ ทั้งผู้ออกแบบนักวาดแล้วก็ rigger นะครับ ที่ตั้งใจทำงานนี้ออกมาได้ดูดีมากๆเลย สวยหล่อถูกใจผมมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ทำงานหนักกันมาขนาดนี้ จากนี้ก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ก็ได้เห็นตัวเองในลุคที่หลากหลายในแต่ละ draft แล้วก็รู้สึกสนุกเหมือนกันครับ ในแต่ละขั้นตอนที่ได้มีให้เลือกบางจุดเนี่ย ผมก็ลำบากใจบ้างที่บางจุดก็ดูดีจนแบบ Art Director ก็มีเชียร์มาก ก็ดีใจมากๆครับที่ได้รับคำแนะนำมากมายจากทางทีมงานด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โดยปกติก็จะเห็น fan art ผมในชุด casual อื่นๆอยู่แล้วนะครับ หลายๆคนก็จะชอบวาดเข้ามากัน ผมคิดว่าก็ไม่น่ามีอะไรแปลกไปจากเดิมมากครับผม ยกเว้นก็ทรงผมที่เปลี่ยนไปนี่แหละ แต่ว่าก็ยังมีชุดแล้วก็บรรยากาศที่สบายๆมากขึ้น คิดว่าอยากรอชมอยู่ครับผม แต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะวาดแบบไหนผมก็ดีใจแล้วก็ยินดีมากๆที่ทุกคนให้ความสนใจแล้วก็วาด fan art ออกมาขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่สนับสนุนพวกเรา Ominous มาตลอดเลย แล้วก็รอต้อนรับชุดใหม่ของพวกเราอย่างเต็มที่เลยขอบคุณมากๆนะครับผม แล้วก็ฝากตัวด้วยจากนี้ไปขอบคุณนะครับผม ขอบคุณนะ